ห้า อาการเตือนสำคัญเช็คดูว่าเราเป็นโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบหรือไม่ แล้วต้องรีบไปพบแพทย์ คำถามหนึ่งที่พี่ปลาจะถามแล้วก็ได้ยินบ่อยมากเลยที่ถามพี่ปลาพี่ปลาหนูเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบเปล่าหนูมีอาการอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้วันนี้หลังจากฟังคลิปนี้จบทุกคนจะได้รับคำตอบนั้นแน่นอนแต่อย่าลืม กดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish แบบพี่ปลาพี่เรียนเพจสุขภาพและถ้าใครสนใจทำ YouTube ก็อย่าลืมนะคะเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์และช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ทักไปถามพี่ปลาได้เลยถ้ามีข้อสงสัยใดๆเรามาฟังกันเลยว่าเฮ้ยอาการอย่างเงี้ยมันเป็นอาการกระเพาะปัสสาวะอักเสบหรือไม่มาฟังพร้อมพี่ปลาเลย แน่นอน บอกเลยว่าโรคที่เป็นกันมากเลยโดยเฉพาะคนวัยทำงานก็คือโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ เรามาทำความรู้จักและสังเกตสัญญาณที่สำคัญว่าเอ๊ะเรากำลังเป็นโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบหรือไม่ โรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบพี่ปลาบอกเลยเป็นโรคที่อยู่ในกลุ่มโรคติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะ ซึ่งเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียในกระเพาะปัสสาวะจนทำให้เกิดอาการอักเสบเป็นโรคที่พบในผู้หญิงได้มากกว่าผู้ชายเนื่องจากท่อปัสสาวะของผู้หญิงจะสั้นกว่าและอยู่ใกล้ทวารหนักซึ่งเป็นบริเวณที่มีเชื้อโรคมากและอาจเกิดการปนเปื้อนทำให้มีโอกาสติดเชื้อและเกิดโรคนี้ได้ง่ายกว่าผู้ชาย อาการของโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ เรามาเช็คเลยว่าเรามีอาการเหล่านี้ไหมและอาการเหล่านี้เป็นอาการของกระเพาะปัสสาวะอักเสบหรือไม่หนึ่งถ่ายปัสสาวะบ่อยมากการถ่ายปัสสาวะบ่อย มันเกิดผลอย่างไรและมีผลอย่างไรเรามาฟังกันเลยข้อที่หนึ่งปัสสาวะบ่อยปัสสาวะแบบกระปิดกระปรอยและมีอาการปัสสาวะไม่สุด สอง ปวดท้องน้อยปวดแสบเวลาปัสสาวะโดยเฉพาะตอนปัสสาวะสุด สาม ปัสสาวะมีกลิ่นเหม็นสีขุ่นหรือมีสีแดงคล้ายเลือดปนออกมาน่ากลัวเลยนะคะถ้ามีอาการอย่างนี้ปัสสาวะเรามีกลิ่นเหม็นแสดงว่าเราอาจจะมีการติดเชื้อ ข้อที่สี่กลั้นปัสสาวะไม่อยู่ ห้า หากมีอาการของโรคกรวยไตอักเสบร่วมด้วยจะมีไข้หนาวสั่นและก็ปวดเอว พี่ปราไม่อยากบอกเลยว่าปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ นอกจากเรื่องสรีระของผู้หญิงที่กล่าวไปแล้วยังมีการกลั้นปัสสาวะเกินหกชั่วโมงอยู่เป็นประจำอาจเป็นเพราะเราต้องนั่งทำงานอยู่กับที่เป็นเวลานานหรือการยอมกลั้นปัสสาวะเมื่อเห็นว่าห้องน้ำไม่สะอาด การดื่มน้ำน้อยเรื่องถึงคนที่มีภูมิคุ้มกันร่างกายต่ำเช่น ผู้ที่รับประทานยากดภูมิต้านทานหรือผู้ป่วยโรคเบาหวาน นอกจากนี้ภาวะหมดประจำเดือน ในผู้หญิงทำให้ฮอร์โมนเพศที่สร้างความชุ่มชื้นบริเวณเยื่อบุช่องคลอด และเยื่อบุท่อปัสสาวะลดลงจึงง่ายกับการติดเชื้อพี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะในผู้ชายมักพบร่วมกับนิ่วในกระเพาะปัสสาวะหรือต่อมลูกหมากโตหรือจากการขาดสายสวนปัสสาวะ แน่นอน โรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบสามารถป้องกันได้ ถ้าเรารู้ว่าอาการเหล่านี้เป็นอาการของโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบสังเกตตัวเอง ดูแลตัวเอง แล้วในวันนี้พี่ปราจะมาบอกวิธี ถ้าเราดูแลตัวเองสังเกตตัวเองแล้ว และมีอาการผิดปกติรักษาให้ทันแน่นอน อาการหรือเรื่องเลวร้ายต่างๆ ย่อมไม่เกิดขึ้น เรามาฟังกันเลย โรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบเป็นโรคที่สามารถป้องกันและรักษาได้ง่ายๆ แต่หากละเลยสัญญาณเตือนของร่างกาย และไม่ได้รับการรักษาเชื้ออาจลุกลามขึ้นไปที่ไต ทำให้เป็นกรวยไตอักเสบ หากปล่อยไว้จนเกิดการเรื้อรังก็จะทำให้เกิดภาวะไตวายได้ ส่วนในผู้ชายเชื้ออาจลุกลามจนทำให้มีอาการต่อมลูกหมากอักเสบ และหากมีการติดเชื้อรุนแรงอาจนำไปสู่การติดเชื้อในกระแสเลือด จนเป็นเหตุให้เสียชีวิตได้ อ้าว เรามาดูซิว่า การดูแลรักษาเบื้องต้นเมื่อเป็นโรคนี้ต้องทำอย่างไรสำคัญ เพราะถ้าเราดูแลตัวเองได้ดี เราสามารถจัดการภาวะเบื้องต้นได้ดี แน่นอนเราอาการของเราก็จะไม่รุนแรง และที่สำคัญอย่าลืมต้องไปตรวจต้องไปรักษาด้วย เพื่อที่จะไม่เป็นภาวะที่เกิดแล้วเกิดอีกเรียกภาวะซ้ำซ้อน มาฟังกันเลย แน่นอน วิธีการดูแลรักษาเบื้องต้นเมื่อเป็นโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบคือหนึ่งเราต้องดื่มน้ำสะอาดวันละสองลิตร หรือประมาณวันละ หกถึงแปด แก้ว ข้อนี้สำคัญมาก คนที่มีการติดเชื้อการดื่มน้ำสะอาดมากๆจะช่วยที่จะขับเชื้อออกมาทางปัสสาวะได้อย่าลืม ข้อที่สอง ควรถ่ายปัสสาวะทุกครั้งเมื่อรู้สึกปวด ไม่ควรกลั้นปัสสาวะ เพราะสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาจากการที่เรากลั้นปัสสาวะทำให้มีการติดเชื้อ สาม ควรควบคุมหรือลดปริมาณการดื่มเครื่องดื่มบางประเภท เช่นกาแฟ แอลกอฮอล์ น้ำอัดลม น้ำผลไม้ไม่ใส่น้ำตาล และแน่นอน ถ้าเราจะทานพวกน้ำผลไม้ต่างๆ เราต้องระวัง ว่ามันมีความหวานมากเกินไปหรือไม่ สี่ พยายามเคลื่อนไหวร่างกายอยู่เสมอ แทนการนั่งอยู่กับที่เป็นเวลานาน ห้า ทำความสะอาดอวัยวะเพศหลังการขับถ่ายจากหน้าไปหลัง เพื่อป้องกันเชื้อโรคปนเปื้อนผ่านเข้ามาในท่อปัสสาวะ หก ไม่ควรใช้สเปรย์หรือน้ำยาดับกลิ่นตัวกับอวัยวะเพศ เพราะจะทำให้เกิดการระคายเคืองได้ เจ็ด หลีกเลี่ยงการอาบน้ำในอ่างอาบน้ำหรือแช่น้ำนานๆ เพราะทำไมเหรอ เพราะถ้าหากในน้ำมีเชื้อโรคก็จะมีโอกาสในการติดเชื้อได้ แปด ควรปรึกษาเภสัชกรเพื่อรับยาที่ถูกต้องและมีประสิทธิภาพในการรักษา รวมทั้งป้องกันการดื้อยาหรือเมื่ออาการรุนแรงขึ้นก็ควรรีบไปพบแพทย์ คราวนี้เรามาดูเลยแนวทางการรักษามีอะไร โอ้โห ถ้าไปแล้วเราต้องดื่มน้ำมากๆ เราต้องสังเกตตัวเราและที่สำคัญเราต้องไปพบแพทย์ แล้วแนวทางการรักษาที่สำคัญมีอะไรบ้าง แนวทางการรักษาโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ ซึ่งเป็นโรคที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียอย่างที่กล่าวไปแล้วข้างต้น ดังนั้นการรักษาคือการให้ยาปฏิชีวนะที่ตรงกับชนิดของเชื้อโรค ร่วมกับยารักษาตามอาการ สำหรับยาปฏิชีวนะก็จะมีระยะเวลาในการรักษา และการทานยาที่แตกต่างกันไปตามแต่ชนิดของยา อันนี้พี่ปลาบอกเลย เราต้องรับประทานยาให้ครบ และที่สำคัญต้องมีการติดตาม ไม่ควรซื้อยามาทานเองนะ พี่ปลาบอกเลย และการที่เราจะอาการดีขึ้นต้องดื่มน้ำบ่อยๆ และไม่กั้นปัสสาวะ รวมทั้งเมื่อมีอาการผิดปกติ ต้องสังเกตตัวเองและดูแลตัวเองให้ถูกต้อง ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันแล้วมาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลาซึ่งเป็นเพจสุขภาพและแน่นอน ถ้าสนใจในเรื่องของการทำ YouTube และมีข้อสงสัยใดๆ หรืออยากมีความรู้ในเรื่องการทำ YouTube ติดตามพี่ปลาได้ในเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์และช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์เมื่อมีข้อสงสัยทักถามพี่ปลาได้ตลอดเวลา แล้วเรามาลุยพร้อมกัน ดูแลสุขภาพของเราเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลา เชื่อพี่ปลานะคะ